สวัสดีครับผมใหญ่โตโยต้านะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเจ้า Hilux Champ นะฮะที่มีการใส่ตู้นะครับไว้สำหรับ Camping เลยนะฮะเหมาะกับสาย Camping อย่างมากเลยนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผม ในคันนี้นะครับผมเขาจะตกแต่งนะครับเป็นของ TJM นะครับผมหลักๆฮะจะดูทางด้านหน้าครับผมก็จะเป็นตัวกันชนนะครับตรงนี้เขาจะขึ้นมาสำหรับเจ้าตัว Hilux Champ เลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟนะครับเพื่อเพิ่มความสว่างนะครับเวลาเราเข้าป่านะฮะแล้วก็ถัดมานะครับ ตู้นะครับผมที่เห็นนี่คือ ตู้นะครับสำหรับไว้ Camping นะฮะสามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะจะเป็นลิ้นชักนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับแล้วก็กางออกมาได้นะครับสามารถใส่เตาได้ด้วยนะครับ แล้วก็นะฮะตรงนี้จะมีตู้เย็นนะครับผมไว้สำหรับแช่ของได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของสดนะครับหรือว่าน้ำดื่มนะฮะสามารถแช่ได้นะครับผมจะได้แบบว่าสบายเวลาเราเหนื่อยๆนะครับเรามาดื่มน้ำเย็นๆได้เลยนะครับผม